ครับ สวัสดีครับ ผม JiNN DHR นะครับ แล้ววันนี้เรามาดูวิธีการใช้ LUT ของ Nikon กันดีกว่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ LUT ของ Nikon นะครับ ตัวที่ Nikon ทำแจกนั่นเอง ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราต้องการ LUT Nikon ตัวนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปโหลดที่เว็บไซต์ Nikon ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากได้เร็วๆเนี่ย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในด้านล่างนะครับผม ทีนี้วันนี้ LUT ที่เราจะเอามาใส่เนี่ยครับหรือ lookup table ที่เราจะใช้เนี่ยเป็น lookup table ที่ไว้แปลงค่าสำหรับ N-Log เป็น Rec 709 ครับทำไมต้องแปลงค่าจาก N-Log เป็น Rec 709 ก่อนล่ะ เพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยครับ N-Log ที่เราเห็นเป็นสีฝุ่นๆ ตุ่นๆ สีซีด สี low contrast อะไรที่เราเรียกกันเนี่ยครับ ที่จริงแล้วมัน high contrast แล้วก็ high saturation มากครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยจอของเราเนี่ยครับจอธรรมดาที่เราใช้งานเนี่ยมันไม่สามารถแสดงผลได้ครับ เพราะงั้นหมายความว่าถ้าอนาคตเนี่ยมีจอที่สามารถแสดงผลของ Log ได้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้จาก Nikon เนี่ยก็คือสีที่สดแล้วก็อิ่มเหมือนที่ตามนุษย์เห็นเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยเนื่องจากจอเราไม่สามารถแสดงผลได้ใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำทุกครั้งที่เราได้ไฟล์ Log มาเนี่ยครับไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามแต่ก็คือเราก็ต้องแปลงเป็นสี standard นั่นเองนะครับ หรือเราจะมีตัวเลขที่เรียกว่า Rec 709 นั่นเองนะครับ rec.709 นั่นเองนะครับ เพราะงั้นหมายความว่าเราได้ไฟล์ Log มาเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนที่จะทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ก็คือเราต้องแปลงให้มันเป็นสีธรรมดาก่อนครับ เพื่อที่จะเอาไว้ทำงานต่อในขั้นตอน color grading นั่นเอง ทีนี้ LUT Nikon เนี่ยครับเวลาที่เราเข้ามาในโปรแกรม DaVinci Resolve นะครับเราสามารถมาลง LUT ได้ด้วยวิธีนี้นะครับ เราจะไปที่ขวาล่างครับ Project Setting หรือไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ Project Setting ได้เลยนะครับ หรือ Shift 9 นะครับ กดขึ้นมาเนี่ยครับปกติเราจะอยู่ที่หน้า Master Setting ใช่ไหมครับ เราจะไปที่หน้า Color Management แทนครับ แล้วก็เลื่อนเขาลงมาหน่อยนะครับ นี่เลื่อนเขาลงมาหน่อยปุ๊บ เราจะเห็นว่ามีคำว่า lookup tables อยู่นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถกด Open LUT Folder ได้ครับ แล้ววิธีที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือเราสามารถคลิกขวา แล้วก็ new folder สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเลย อย่างผมเนี่ยผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วก็คือโฟลเดอร์ Nikon นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วเราก็ย้าย LUT จากที่เราดาวน์โหลดเนี่ยเราอาจจะดาวน์โหลดมาไว้ที่ My Download เราอาจจะดาวน์โหลดมาไว้ที่ hard disk ตัวไหนก็ตามแต่นะครับ เราสามารถแค่ drag and drop ก็คือโยนจากโฟลเดอร์นั้นเนี่ยมาใส่ที่โฟลเดอร์นี้ได้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะมี LUT 5 ตัวก็จะมี LUT ของ N-Log แล้วก็มีตัวที่ RED ทำให้สำหรับ Nikon โดยเฉพาะด้วยนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ปิดหน้าโฟลเดอร์นอกครับ กลับมาที่ DaVinci แล้วก็ กด update list นั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาที่เราอัปเดต list เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าของคอมพิวเตอร์ของใครหมุนติ้วอยู่เนี่ย แนะนำว่าเปิดปิดโปรแกรมก็จะเป็นการ install เช่นกันนะครับผม ทีนี้ก่อนที่เราจะเซฟอะไรเนี่ยครับ 3D lookup table เนี่ยครับ ตัวเนี้ยให้เปลี่ยนตัวที่ 1 กลายเป็นตัวที่ 2 ครับ มันจะทำให้เขาคำนวณ LUT ของเราได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ทีนี้ผมไปเซฟและ ทีนี้ผมเปิดหน้าต่างเกรดสีของ DaVinci เนาะ หน้าต่างนี่หน้าต่าง davinci ก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งหน้าต่าง davinci เนี่ยครับอาจจะไม่เหมือนโปรแกรมฝั่ง Adobe ตรงที่ว่าเราไม่สามารถกดหน้าต่างเลื่อนไปซ้ายไปขวาได้นะครับ มันจะเป็นแค่เหมือนการเปิดปิด เช่นเนี่ยคลิป Media Pool LUT Gallery อะไรเงี้ยนะครับ มันจะเป็นการเปิดปิดแทน เพราะงั้นไอ้ตัวไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้เราก็ปิดไปก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นคลิปเนี่ย ถ้าสมมติผมทำแค่คลิปเดียวเนี่ยผมเปิดนี้ไว้ก่อนก็ได้ แล้วผมสามารถกดขึ้นลงเพื่อเปลี่ยนคลิปก็ได้นะครับ นี่อย่างนี้ อ่ะ ทีนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน วิธีใส่ LUT ง่ายๆเนี่ยครับ ก็คือเราสามารถไปที่ตัว node ใช่ไหมครับ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ LUT แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ Nikon ได้เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยผมจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ recommend ให้ใช้ครับ ซึ่งง่ายกว่าก็คือเราจะไปที่ LUT browser นะครับ ซึ่งอยู่ด้านซ้ายบนตัวนี้ครับ ตัว LUT นี่เอง นี่ แล้วผมก็มาที่ข้างล่างเลยโฟลเดอร์ Nikon นี่เราก็จะมีเยอะมาก มี Extra มีนู่นมีนี่ก็แล้วแต่ที่เราใช้เนาะ แล้วก็จะมี Nikon นะครับ ที่ผมเพิ่งลงมา ผมปิดตรงนี้เพื่อให้พื้นที่มันเยอะขึ้นนี่ อ่ะชวบแล้วผมก็เพิ่มพื้นที่ตรงนี้ ผมจะได้เห็นหน้าจอผมเยอะๆนะครับผม วิธีการใช้ LUT Browser นะครับ ที่ผมแนะนำมาก เพราะว่าเวลาที่เราใช้ LUT Browser เนี่ยครับ เราสามารถแค่เลื่อนผ่านเขาได้ครับ เนี่ยพอเราเลื่อนผ่านเราก็จะได้สีของ LUT นั้นน่ะมา preview ให้เราดูเลยนะครับ โดยที่เรายังไม่ต้องกดใส่ก็ได้ครับ เราแค่ preview ดูเฉยๆ ซึ่งเราชอบตัวไหนเราก็ใส่ตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายทีละตัวเนาะ แต่ทีเนี้ยตัวแรกที่เราใช้กันเลยก็คือ N-Log BT 2020 to Rec 709 นะครับ ถ้าเราอยากใช้เราสามารถที่จะกด double click ได้เลย หรือบางคนอาจจะชอบการกด drag and drop มาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมเท่ากับว่าเราก็จะแปลงค่าแล้วเรียบร้อยเนี่ยสวยงามเลย ที่จริงถ้าเราถ่ายมาดีเนี่ยจัด exposure มาดีแค่แปลงค่าเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เราจะนิยมเอา LUT แปลงค่าเนี่ยไว้หลังสุดนะครับเป็นเทรนด์แฟชั่น เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นการปรับ exposure หรือการปรับ white balance เนี่ยผมจะคลิกขวาที่ node ตัวนี้ครับ ผมจะไปที่ add node แล้วก็จะไปที่ serial before ครับ ก็คือ serial ก่อนหน้านี่เอง หรือเราสามารถกด shift S เพื่อให้มันไปอยู่ข้างหน้า หรือถ้าเราอยู่ node ข้างหน้าเนี่ย เราสามารถกด alternate หรือ option S ได้นะครับ เพื่อเพิ่ม node ขึ้นมานั่นเองอ่ะแล้วก็เปลี่ยนชื่อสักนิดนึงนี่ผมไปที่ node label นะครับ อันนี้อาจจะเป็น exp อันนี้ก็อาจจะเป็น white balance นะครับ นี่แล้วผมก็จัดวาง node เท่ากับว่าพอผมมาที่ exposure เนี่ย ผมก็สามารถคุม exposure ได้แล้วอ่ะผมอยากเอาช่วงสว่างลงช่วงกลางขึ้นหน่อย นี่ ประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถกดปิดที่ตัวเลขได้ด้วยครับ เพื่อดูว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็อย่าลืมทุกครั้งที่เกรดสีก็อย่าลืมดู scope ด้วยนะครับ ทีนี้ white balance เนี่ยเราก็สามารถมาจัดการได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้เป็น offset หรือว่าคุณจะใช้เป็น temp tint ก็ตามแต่นะครับ นี่เราก็สามารถปรับได้เลย ทีนี้ถ้าเราอยากปิดทั้ง2 node ดูเนี่ยเราสามารถลากคุมแล้วกด Command หรือ Control D ได้นะครับ นี่เห็นนะอันนี้ไฮไลท์อาจจะลดเยอะลงไปหน่อย เพราะงั้นผมจะกลับมาแก้ไฮไลท์ นี่คือข้อดีของการแบ่ง node ครับ เพราะเราสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับ นอกจาก LUT ที่ตัว Nikon ให้เราแล้วเนี่ย ที่เป็น BT 200 to Rec 709 ของ Nikon N-Log ใช่ไหมครับ เรายังมีตัวที่ RED ทำให้ Nikon โดยเฉพาะด้วยครับ เย้ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าตอนนี้ RED กับ Nikon เขาร่วมมือกันเนาะ เพราะงั้นมันก็จะมี LUT ที่ RED ออกมาทำเพื่อ Nikon เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นชื่อแป๊บหนึ่งจะได้อ่านให้ฟังได้ นี่ตัวนี้เห็นไหม Chromic Rec 200 to N-Log มี Film Bias Bleach Bypass มี Bias Offset แล้วก็มี Film Bias ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวว่าสีมันเป็นยังไงนะครับ แน่นอนอยู่แล้วสีขาวดำตัวนี้ก็เป็นตัวขาวดำนะครับ ซึ่งมันมีคนที่ชอบถ่ายขาวดำเนาะก็คือถ่ายวิดีโอมาแล้วก็ทำเป็นขาวดำอะไรเงี้ยผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมแค่ไม่ค่อย on ให้คนดู แต่ผมชอบงานขาวดำอะไรเงี้ยผมอาจจะมีวิธีทำขาวดำอีกแบบหนึ่งก็คือมาใช้ที่ตัว RGB Mixer นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามีเวลาว่างแล้วเดี๋ยวเราค่อยมานั่งคุยกันตรงนี้อีกทีว่ากันไปเนาะอันนี้เราแค่เอามาให้ดูเฉยๆเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าอ่ะ เมื่อกี้เรามีตัวที่เป็น N-Log ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม ที่เป็นของ Nikon เลยกับมีตัวที่เป็น Red Film นี่ Red Film Bias ตัวนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นตัว Standard อีกตัวที่ Red ทำให้นะครับ ซึ่งทีเนี้ยถ้าเราดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวผม Gap Still ให้ดู เพื่อที่จะได้ดูว่ามันต่างกันยังไง กับทีนี้ผมใส่ตัวนี้เป็นตัว Red นะครับ ที่เป็นตัว base ทีนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยความแตกต่างนี่ เห็นไหมครับ อันนี้คือของ Nikon อันนี้คือของ Red ถ้าดูทรงแล้วเนี่ย Red เนี่ยพวกสีเหลืองจะออกโทนแดงมากกว่านะครับ ส่วน Nikon นี่เหลืองก็คือจะเหลืองไปเลย แล้วก็เห็นไหมต้นไม้ไม่เหมือนกัน นี่ ต้นไม้ของ Red เป็นอย่างนี้ ส่วนต้นไม้ของ Nikon เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผิวชัดเจนเลยว่าผิวของ Red เนี่ยจะแดงกว่า แล้วก็contrast โดยรวมของ Red เนี่ยจะเบากว่า เพราะงั้นขึ้นอยู่กับเราครับ จะเลือกตัวไหนก็ได้ Let's say ว่าตัวไหนที่ใส่มาแล้วแล้วมันดูใกล้เคียงกับ Final Look ของเราเนี่ยก็ให้เลือกตัวนั้นนะครับ เพราะงั้นเลือกตัวไหนก็ได้ใช้คำนี้เลือกตัวไหนก็ได้ เลือกตัวที่ชอบเท่านั้นเองนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราได้ไฟล์พวกนี้มาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือการแปลงค่านั่นเองนะครับ นอกจากตัว Nikon ตัว Standard กับตัว Red ตัว Standard ใช่ไหมครับ มันจะมี Red อีกตัวด้วยครับ นี่ตัวนี้เรียกว่า Red Bias Offset นะครับผมก็คือติดฟ้าขึ้นมาแหละ เพราะงั้นหมายความว่าถ้าใครชอบโทนที่มันติดฟ้าขึ้นมาเนี่ยก็มีตัวนี้ให้แนะนำนะครับผม เดี๋ยวลองไปใส่กับคลิปอื่นดูนะ เช่นคลิปนี้ อันนี้ผมไปบ้านเนิร์ดเนื้อมา ก็ถ้าสมมุติผม Copy ใช่ไหมผมสามารถคลิกขวา ผมคลิกที่คลิปที่ 4 ก่อน เลื่อน cursor ไปที่คลิปที่ 6 คลิกขวาแล้วก็กด Apply Grade ได้นะครับ Exposure กับไอตัว White Balance มาแล้ว ทีนี้ผมกลับมาดูที่ตัว LUT ของผมใช่ไหมครับ ถ้าผมใช้เป็น Nikon นี่เห็นไหมสีก็จะ clean clean นะสีดู clean มากเลย ทีนี้ใช้เป็น Red นี่ Red จะเบากว่า เอ้ยแต่ว่า Red เนี่ยดูทรงผมชอบผิวของ Red มากกว่านะ ก็ที่จริงแล้วแล้วแต่ฟุตแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ว่าสถานการณ์นี้ดูทรงแล้วผมชอบผิวของ Red มากกว่า เพราะงั้นเราสามารถเลือกได้เลย อันนี้คือ Red ทำมาเพื่อ N-Log Nikon โดยเฉพาะเลย แล้วก็มีตัว Bias Offset ใช่ไหมที่มันจะติดฟ้านิดนึงที่ Shadow เห็นไหมเนี่ย Shadow ใส่ปุ๊บ Shadow ติดฟ้าขึ้นมาเลย เพราะงั้นก็แล้วแต่การเลือกใช้งานนะครับผม แล้วก็มีอีกตัวครับ ผมใช้คลิปนี้แล้วกันเพราะมันดูคลิปนี้ดูเหมาะ อีกตัวที่จะเล่าเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Nikon ธรรมดาก่อน อีกตัวที่จะเล่าคือตัวนี้ครับ เรียกว่า Film Bias Bleach Bypass นะครับ ก็เป็นกระบวนการเรียกว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการช่วงที่เราล้างฟิล์มที่เป็นล้างการล้างเคมีแล้วกันนะครับ ก็เขาจะ skip ตัว Bleach Bypass ไปนะครับผม Skip น้ำยา bleach บางที่เรียก silver retention นะครับ ซึ่ง look ที่จะได้เนี่ยครับก็จะดูเข้มขึ้น contrast เยอะขึ้นครับ พอเราใส่ bleach bypass เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ sat จะลดลงครับ แล้วก็จะมีความทึมของสีดำมากขึ้น ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย bleach bypass look เนี่ยที่จริงแล้วเป็น look ที่ดังมากนะครับในหนังหรือใน cinema นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นพวกหนังสงครามครับ อย่างเช่น Saving Private Ryan เงี้ยครับหรือว่าหนังที่ทอมครูซเล่นบางเรื่องอะไรเงี้ยก็จะมี look ของ Bleach Bypass อยู่เช่นกันนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากได้ look ไหนนะครับ เราสามารถใช้พวกเนี้ย starter ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าสุดท้ายแล้ว เนื่องจากคุณทำดาวินชีใช่ไหมคุณสามารถที่จะใช้การปรับ sat เพิ่มการปรับ sat ลง คือมันสามารถปรับอะไรได้เยอะมากนะครับในดาวินชีเพราะงั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานยังไงแล้วเราก็เลือกตัวไหนในการใช้งานนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากได้แบบ clean clean แล้วก็เอามาทำเองเนี่ย ผมว่าตัว N-Log BT 200 to Rec 709 กับตัว Red Film Bias BT 200 to 709 เนี่ยน่าจะเป็น 2 ตัวที่น่าจะเลือกใช้บ่อยที่สุดครับ แล้วก็วิธีการใช้ LUT เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันยังสามารถเอาไปใช้กับโปรแกรมอื่นได้ครับ อย่างเช่น Premiere หรือว่าโปรแกรม Final Cut เนี่ยก็สามารถใช้ LUT ตัวนี้ที่โหลดมาจาก Nikon ได้เลยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับอีกวิธีหนึ่งซึ่งเราจะทำเป็น EP ที่ 2 EP ที่ 3 ต่อไปก็คือวิธีการที่เราต้องทำงานกับ CST Color Space หรือการทำงานกับ RAW นั่นเองนะครับ ก็สามารถรอติดตามได้ภายในเดือน 11 เดือน 12 นี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลองย้อมคลิปอื่นๆดูนะ นี่คลิปตัวเองเลยที่นั่งตรงนี้สามารถเลือกได้ว่านี่เป็น Nikon ใช่ไหมนี่เป็น Red นี่เป็น Red Film Bias ทรงอันนี้ผมน่าจะชอบ Nikon มากกว่า ส่วนไอ้ Bleach Bypass นี่ดุไป <laughs> ดุไปนิดนึงนะครับผมลองใส่ตัวนี้ก่อน นี่เรียบร้อย สวยงามนะการทำงานของ LUT Browser เนี่ยครับที่จริงก็ทำได้หลายอย่างเลย อย่างเช่นว่าผมอยากได้ look นี้ไว้ดูที่ LUT Browser ใช่ไหมครับ ผมสามารถคลิกขวา แล้วก็ไปที่ Update Thumbnail with Timeline Frame ก็ได้ครับ มันก็จะกลายเป็นคลิปนี้นั่นเอง ส่วนถ้าอยากให้มันกลับมาเป็นหน้าผู้หญิงคนเนี้ยแล้วก็มีไอ้ color chart คาดนะครับ ก็สามารถคลิกขวาแล้วก็กด reset ได้นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามี LUT ที่เราใช้ประจำแล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Nikon หรือว่าของ LUT ที่เราซื้อมาอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะคลิกขวาแล้วกด to add favorite ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราไปที่ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าเห็นไหมมันมีตัวดาวอยู่เราสามารถกดได้นะครับ นี่ผมกดให้ Nikon กับ Red แล้วกัน แล้วทีนี้พอผมมาที่ตรงนี้ไปที่โฟลเดอร์ล่างสุดเนี่ยเห็นไหมเราก็จะมี LUT ที่เราใช้แล้วอ่ะทีนี้ผมมี Beach Finish นิดนึง ผมเพิ่ม node ไปอีก node หนึ่งไว้ข้างหลัง LUT ตัวนี้แล้วผมก็จะใส่นี่ Beach สวยเลย แต่ทีเนี้ยมันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราอยากใส่ LUT แต่เราไม่อยากใส่ 100%เราสามารถมาที่ตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้ตัว key ตัวนี้ครับ แล้วก็ลด key output ออกลงมาเนี่ย ลงมาเหลือสัก 300 แล้วกัน มันก็คือ 30% opacity แหละ ทีเนี้ยพอผมใส่หรือผมเอามา playback ตรงเนี้ยมันก็จะไม่ playback 100%แล้ว มันจะไม่ preview 100%แล้ว มันก็จะ preview แค่ 30%นั่นเป็นข้อดีมากนะครับ เพราะงั้นผมสามารถดูได้เลยว่าเวลาที่ผมไปเอาใส่ LUT แปลกๆ อันอื่นเนี่ย แล้วผมไม่อยากใส่ 100%เนี่ย มันจะสามารถมาควบคุมตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะเห็นภาพ final ตั้งแต่ตอนที่เราเลื่อนพวก cursor ดู preview ของมันได้เลยนะครับ นี่ beach แล้วก็ไปที่ beach นะครับ แล้วก็เพิ่มลดนี่นั่นเอง ทีนี้การเพิ่มลด opacity เนี่ยครับต้องระวังนิดนึงเพราะว่า LUT ตัวไหนที่เป็น LUT แปลงค่าเนี่ยครับห้ามลด opacity เด็ดขาดนะครับพวก LUT ที่แปลงค่าจาก BT 200แปลงค่าจาก Log มาเป็น Rec 709เนี่ยต้องใส่ 100% นะครับอย่าลดห้ามลดไม่ใช่แบบว่าใส่ปุ๊บเอ๊ะ look มันทึมไปแล้วเราลดเนี่ยอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวไม่งั้นมันจะเป็นการแปลงค่าไฟล์ที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ 100% ครับแต่พวก LUT ที่เป็น LUT ตกแต่งเนี่ย LUT ที่แบบว่าเป็น LUT Creative เนี่ยเราสามารถที่จะลด opacity มันได้นั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Nikon LUT นั่นเองนะครับก็ถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วก็นี่จะเป็น EP ชุดนะครับนี่คือ EP ที่ 1 เพราะงั้นเราจะเริ่มจากเรื่องง่ายๆก็คือเรื่องการใช้ LUT นั่นเองแล้วก็จะมี EP ที่ 2 ในอนาคตซึ่งเป็น EP CST ครับผมไว้สำหรับการแปลงค่าด้วย Color Space นั่นเองแล้วก็ EP สุดท้ายเดือนธันวานะครับก็จะเป็น EP เกี่ยวกับการทำงานกับ RAW ทั้ง 3 ประเภทของไฟล์ Nikon นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Red RAW R3D N RAW แล้วก็ ProRes RAW นั่นเองนะครับฝากรอติดตามด้วยนะครับผม ผมJiNN DHR ครับเดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย